สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ผู้จัดไฟแรงตู่ปิยวดีมาลีนนท์ออกตัวเร็วต้อนรับปีเฮงมังกรท้องก่อนใครขนพระนางสามคู่มาบวงสรวงละครเรื่องใหม่ หนึ่งในพระเอกเรื่องนี้ซุปตาบอยปกรณ์ก็ขอมีเอี่ยวส่งเข้าประกวดด้วยคนค่ะ
ตั้งโต๊ะบวงสรวงที่ตึกมาลีนนท์ฉลองฤกษ์ทำงานวันแรกกันอย่างคึกคักเลยค่ะ ผู้จัดตูปิยวดี จัดหนักดึงเหล่าขวัญใจวัยทีน บีมกวี หน่องธนา ดีเจพุทธ มาประกบสามนางเอก ออมสุชารัตน์ พิงค์ประชาบดี และเพชรรัตนารัตน์ส่งตรงความสุขถึงบ้านกับซีรีส์เรื่องใหม่ จุดนัดพบ เรื่องราวความรักระหว่างคนกับผีสุดเฮฮา แถมสอดแทรกสาระคติธรรมทางพุทธศาสนาไว้ด้วย งานนี้หนุ่มบีมต้องทำการบ้านหนัก เพราะต้องเล่นเป็นวิญญาณครั้งแรก ส่วนหนุ่มหน่องธนา ก็โดนพี่ชายซุปตาบอยปกรณ์ติวเข้มไปหลายคอร์สเลยล่ะค่ะ
ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่ามันยังไม่เคยเล่นเป็นวิญญาณมาก่อนตรงความจำเสื่อมเนี่ยแหละครับว่าว่าว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าก็คงสนุกตรงนี้แหละ
น่าอิจฉามากเพราะอยู่บ้านเดียวกับสาวๆทั้งสามคน
ครับผมถามเลยว่าตกลงเนี่ยผมคู่ใครกันแน่เขาบอกว่าได้สามเลย
โอ้ย
ต้องปรับตัวเพราะว่าเคยถ่ายแบบมิวสิกวิดีโอมาแล้วก็ หนังสั้นๆ อะไรพวกนี้คือต้องมาทำการบ้านมากขึ้นนะ
พี่บอยเขาแนะนำอะไรมายังไงไหม
ก็มีเยอะแยะครับ
เยอะแยะ
โดนดุมาเยอะโดนดุมาเยอะ ผมโดนด่าเยอะมาก แต่ว่าสุดท้ายก็เนี่ยถึงได้ดีขนาดนี้ไงครับ
ฝากแฟนๆละครช่องสามนะคะ ช่วยติดตามละครซีรีส์นะคะ จุดนัดพบนะคะ เริ่มออกอากาศประมาณมีนาคมค่ะ แล้วก็ฝากผลงานละครอื่นๆของเว็บมีเดียโปรดักชั่นด้วยค่ะ
ว้าว ความสุขไม่มีสิ้นสุดที่ห้องข่าวสีสันบันเทิงที่นี่ค่ะ โดยผู้จัดพี่กอบสุขจากเจ้าสาวผมไม่ใช่ผี แท็กทีมน้องอุพัชนีลูกสาวตัวจริงนางเอกน้ำฝนพัชรินลูกสาวในจอ พร้อมหวานใจอาร์ตพศุตม์และนักแสดงในเรื่องมา Happy New Year พี่ๆทีมข่าว และแฟนๆสีสันบันเทิง ในขณะที่ผู้จัดแม่หนูสงสุดากับลูกชายต้นณัฐวุฒิก็มีของขวัญ double ทั้งผลงานเรื่องใหม่เอี่ยมละครมือปราบพ่อลูกอ่อน ที่เตรียมมาแกะกล่องทางหน้าจอเร็วๆนี้ และ big project เรื่อง The Sixth Sense ซึ่งพี่ดุ๊กพานุเดชก็รีบการันตีสี่นางเอกนำโดยจ้าจิตตาภาและสามน้องใหม่สวยจับตา ปิดท้ายด้วยพิธีกรตาปิ้งแห่งสีสันบันเทิงหนูแหวนปวาริสา ก็มาร่วมเฮฮาปาร์ตี้ส่งความสุขถึงคุณผู้ชมกันด้วยล่ะค่ะ
ชาติเจ้าพระยาค่ะ บูสนุกค่ะ แล้วเรื่องต่อไป
มีก้นครัวตัวแสบค่ะ แล้วก็ที่กำลังถ่ายอยู่ก็มีแม่แตงร่มใบค่ะ
ค่ะ ก็ฝากไว้ในใจผู้ชมด้วยนะคะ
ต้นปีก็จะมีมือปราบพ่อลูกอ่อนนะคะซึ่งซึ่ง นำโดย หนุ่มสอนรามแล้วก็วิกกี้แล้วก็เด็กๆอีก สามสี่ คนก็เป็นละครน่ารักน่ารักครอบครัวนะคะมีบูนิดหน่อยซึ่งตามถนัดของชนลำพีค่ะแล้วกลาง
บูบูนิดหน่อย
บูนิดหน่อยค่ะ <laughs> แล้วก็มี The Sixth Sense ซึ่งจะ on air ประมาณกลางปี
ซึ่ง สาวๆที่ยืนรายล้อมผมอยู่นี่เนี่ยนะครับก็เป็นผู้แสดงนำนะครับหน้าใหม่และทำหน้าใหม่ ไม่ใช่พูดเล่น <laughs> พูดเล่นนะครับก็จะเป็นสีสันที่ผมเชื่อว่าหลายคนจะได้เห็นความตั้งอกตั้งใจในการทำงานของเราในทุกๆฝ่ายนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นความสุขที่เราได้ส่งให้ถึงบ้านเลยติดตามชมกันด้วยนะครับ
แหวนก็ต้องขอนะคะให้แฟนๆรายการสีสันบันเทิงมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงมีเรื่องอะไรที่ไม่ดีหรือร้ายๆในปีที่ผ่านมาก็ทิ้งมันไปเริ่มต้นใหม่นะคะในปีที่กำลังจะมาถึงนี้อย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการสีสันบันเทิงทุกวันนะคะ
น้องส้มพิริยาวิริยพันธ์สาวสวยรองอันดับสี่เวทีมิสไทยแลนด์เวิลด์ก็มีภารกิจใหญ่รับปีใหม่ สองห้าห้าห้า ที่น่าภาคภูมิใจด้วยการเป็นตัวแทนผู้หญิงไทยทั้งประเทศ บินข้ามฟ้าไปขึ้นเวทีประกวดมิสไชนีสอินเตอร์เนชั่นแนล สองพันสิบสอง ที่ฮ่องกง วันอาทิตย์ที่ สิบห้า นี้ งานนี้น้องส้มเตรียมตัวหนีห่าวปล่อยภาษาจีนกับเพื่อนนางงามอีก ยี่สิบเจ็ด ประเทศเต็มที่ และขอกำลังใจจากพี่น้องชาวไทย ช่วยเชียร์กันหนักๆให้ได้มงกุฎกลับมาเป็นของขวัญปีใหม่ และตรุษจีนนี้กันด้วยค่ะ
วันนี้ส้มก็ มาเยี่ยมสีสันบันเทิงนะคะ แล้วก็มามีกระเป๋าเหรียญค่ะ ที่จะไปฝากเพื่อนๆที่นู่นก็มามอบให้เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ด้วยปีลิหยาเป็นชื่อของส้มที่ใช้ในการประกวดที่ประเทศจีนค่ะ โดยรวมก็จะเป็นผู้หญิงที่นำชัยชนะมาสู่ค่ะ
แค่ปล่อยตัวอย่างละครต้มยำลำซิ่งแฟนๆละครก็ซูปากรอจี๊ดจ๊าดกับผลงานรสเจ็บของสาวฮอตชมพู่อารยากันแล้วอะได้เห็นฉากเปิดตัวหมอลำอินเตอร์คนนี้หรือยังคะขอบอกว่าแซ่บเสด็จไม่ธรรมดาจริงๆเลยล่ะค่ะ
ชุบตัวเป็นรุ้งระวี ซี แอล เอ หมอลำ import ทั้งทีก็ต้องเปิดตัวกับสื่อ แบบที่แกรมมี่ อาร์ เอส ก็คาดไม่ถึงค่ะ โดยนางเอกชมพู่ทรงเครื่องหมอลำชุดใหญ่ เดินผ่านประตูสนามบินสุวรรณภูมิ ออกมาทักทายแฟนเพลงชาวไทย และฮือฮากันด้วยช็อตเด็ด ก้มกราบแผ่นดินไทยทันทีที่ landing ม่วนแซบได้ใจสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ฉากนี้นางเอกชมพู่ถือว่าปราบเซียน เพราะสร้างภาพได้เวอร์จัดผิดคอนเซปต์นางเอกจริงใจตัวจริง ประมากับสายตารอบ airport ที่จับจ้องแล้ว ยังมีพระเอกปอทฤษฎีปลอมตัวมาเป็นน้าแอดคาราบาวมาจับผิดอีกด้วยล่ะค่ะ
ผมอยากจะมาเค้นเอาความจริงว่าตกลงมาจาก แอล เอ หรือมาจากร้อยเอ็ดกันแน่ ถามว่าวันนี้คนดูเยอะรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผู้ชมครับ
ก็รู้สึกอายแล้วก็ขายหน้าพอสมควร
โชว์
<laughs> นี่แค่เรายังไม่เต้นนี่คือฝรั่งก็มองเราจะไม่รู้จะมองยังไงแล้วนะคะ
ผมจะบอกฝรั่งว่า Welcome to Thailand ครับผม
คือ ไม่อยากจะบอกเมื่อกี้นี่คือต้องเดินออกมาจากข้างในอะที่แบบว่าเหมือนคนเดินทางมาจากต่างประเทศจริงๆค่ะแล้วฝรั่งมองแบบว่า
นี่เป็นชุดประจำชาติของเรานะ นี้
<laughs> อะไรพี่ธงธงก็ Welcome to Thailand อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนียนใส่จากนี้ไปก็ได้หมดแล้วค่ะ
สิบ มกราคมนี้เตรียมตัวไปแซ่บจี๊ดกับหมอลำรุ้งระวี ซี แอล เอ กันได้เลยนะคะ ส่วนเย็นวันพรุ่งนี้ หกโมงครึ่งก็อย่าลืมไปให้กำลังใจสาวก้อยรัชวิน และผลงานทิ้งทวนฝีมือการแสดงของหนุ่มพี่ทองเจือในละครหมูแดงค่ะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจาก Lady in Chateau และเครื่องประดับจาก Stephanie Shaw แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ